ไม่น่าเชื่อว่า AI ChatGPT เนี่ยมันจะเรียนรู้ได้แล้วก็ทำได้ขนาดนี้นะครับ ดูสิครับออกมา 8 ประเภท 8 ข้อแบบเจ๋งๆ ไปเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่าเราจะทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกบ้าง บอกเลยว่าเป็นประโยชน์กับคุณครูทุกท่านมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะสอนวิชาใด เนื้อหาใด ระดับชั้นใดก็ตาม คลิปที่ผ่านมาและคลิปนี้ใช้ได้จริงครับ ChatGPT episode ที่ 15 เดินทางมาถึงแล้วนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า Teachdent Share เนี่ยมีกำลังใจนะครับในการทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ ChatGPT มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้นะครับจากสถิติเนี่ยก็เห็นว่ามีคุณครูหลาย ๆ ท่านเริ่มเปิดใจ ค่อยๆมาศึกษาเรียนรู้ทำความคุ้นเคย แล้วก็ลองใช้ ChatGPT กันเยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์มากๆ ในการต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาการเรียนการสอน หรือแม้กระทั่งการทำงานเอกสารที่มีความซ้ำซ้อน มีการทำซ้ำๆ ChatGPT ช่วยได้นะครับ ในวันนี้ครับเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เราเห็นแล้วว่า ChatGPT เนี่ยมันเรียนรู้ได้ แล้วก็มันสามารถทำในสิ่งที่จะเรียกว่าน่าทึ่งก็ได้นะครับ แต่เราจะไปดูกันซิว่าจากคลิปที่แล้วมาคลิปนี้เนี่ยเราจะต่อยอดอะไรได้บ้าง มีอะไรที่เราต้องระวังนะครับ แล้วมีเทคนิคอะไรที่จะหยิบจับนำไปใช้ประโยชน์ได้บ้าง เดี๋ยวตามกันต่อที่ episode นี้ได้เลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมเนี่ยมีเรื่องที่ น่าเสียใจอยู่นิดนึงนะครับ มีหลายท่านเลยนะครับ เอาง่ายๆเป็นตัวเลขกันแล้วกัน จาก 100 คนนะครับที่เข้ามาชมคลิปของ Teachdent Share เนี่ยมีเพียงแค่ 40 คนหรือ 40 ท่านเท่านั้นนะครับที่กด Subscribe ส่วนอีก 60 ท่านเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ Subscribe เลย เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก แล้วยังไม่ได้ Subscribe เนี่ยก็ฝากด้วย ส่วนท่านใดที่เข้ามาดูนานแล้ว แต่ยังไม่ได้ Subscribe หรือกดติดตามก็ฝากนิดนึงนะครับ กดเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share นิดนึง ต้องบอกเลยว่า 1 การกดติดตามเท่ากับ 1 กำลังใจ ไปลุยกันต่อครับ โอเคครับ นี่คือสิ่งที่ ChatGPT สร้างออกมาให้เรานะครับ เราได้มีการใส่รูปแบบของข้อสอบหรือข้อคำถามไปทั้งหมด 5 แบบด้วยกัน แต่ว่าข้อ 5 เนี่ยก็จะมีแยกย่อยอีก 2 ข้อนะครับ ChatGPT เนี่ยได้สุ่มเนื้อหาออกมาให้เรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราอ่านดูตรงนี้เราจะเห็นว่าหลายๆ ข้อเลยนะครับ แทบจะทุกข้อเนี่ยยังไม่มีเฉลยมาให้ เพราะฉะนั้นตอนที่เราต้องการจะสร้างจริงๆเนี่ยเราต้องบอกรูปแบบของข้อสอบหรือข้อคำถามที่ต้องการ พร้อมกับพิมพ์พร้อมหรือคำสั่งไปด้วยว่า ฉันต้องการคำอธิบายนะครับ ฉันต้องการเฉลยนะครับ ฉันต้องการเฉลยคู่กับคำอธิบาย เราสามารถสั่งงาน ChatGPT ได้เลยนะครับ ด้านท้ายตรงนี้นะครับ เขียนว่าสิ่งที่เหลือคือความยากง่ายของแต่ละข้อคำถามครับ คุณต้องการให้ฉันจัดแบ่งประเภทของความยากไหมครับ ผมจะลองนะครับ ช่วย จัดแบ่งประเภทระดับความยากนะครับ ผมจะลองกด Enter แล้วลองดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ๋อ นี่เลยออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ แบบตอบสั้นๆ ระดับความยากน้อย แบบ fill in the blank ระดับความยากปานกลาง แบบจับคู่นะครับ ปานกลางถึงสูง แบบถูกผิดน้อย แบบ คำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวก็ปานกลาง ปานกลางถึงสูงนะครับ ทีนี้เราจะไปลองนะครับให้ ChatGPT เนี่ยสร้างแบบทดสอบหรือข้อสอบตามข้อมูลที่เราใส่ให้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีข้อมูล มีเอกสารจาก Word จาก Excel จาก PowerPoint หรือจากเว็บไซต์ก่อนนะครับ แล้วก็ระบุเลยว่าต้องการให้ ChatGPT เนี่ยสร้างแบบไหนไปลองกันครับ ในครั้งนี้นะครับผมขออนุญาตนำข้อมูลจากเว็บไซต์ dia.co.th มาก็แล้วกันนะครับ ซึ่งขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลนะครับ ส่วนคุณครูท่านใดสอนวิชาอะไรเนื้อหาอะไรนะครับ แล้วมีเอกสารประกอบการสอนอยู่แล้ว เป็นไฟล์ Word ไฟล์ PDF เนี่ยอาจจำเป็นจะต้องคัดลอกข้อมูลที่อยู่ในไฟล์นั้นๆ เพื่อที่จะมาลงที่ ChatGPT นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่นที่สูงกว่านี้ก็คือเวอร์ชัน4 ที่มีการเสียเงินเพิ่มเติมเนี่ยตรงนั้นเราจะสามารถอัปโหลดไฟล์ Word ไฟล์ PDF ได้แต่นะครับหยุดไว้ก่อนก็ได้ตรงนั้น ถ้าเกิดจะได้ใช้จริงๆ ค่อยลองหาวิธีการในการจ่ายเงินนะครับ ก็ตกอยู่ประมาณ 700 กว่าบาทต่อเดือนนะครับ แล้วเราก็สามารถยกเลิกได้เสมอ เดี๋ยวถ้าเกิด TEACHDENT shared ได้มีการจ่ายเงินเพิ่มเติมในส่วนนั้นเนี่ยก็จะอัดคลิปวิดีโอแนะนำด้วยนะครับว่าทำอย่างไรแล้วก็ยกเลิกยังไงนะครับ แต่ว่าในที่นี้ตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยผมอยากจะชวนให้เริ่มต้นแบบฟรีๆแบบง่ายๆก่อนนะครับ มันอาจจะเสียเวลานิดนึงในตอนคัดลอกนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้ได้ ผมขออนุญาตคัดลอกข้อมูลมาลง Word ประมาณนี้นะครับ ในหัวข้อปัญญาประดิษฐ์คืออะไร หลักการทำงานของ AI นะครับ แล้วก็ประเภทของ AI ในปัจจุบัน ก็ประมาณ 2 หน้านิดๆนะครับ แล้วก็มีแหล่งอ้างอิงข้อมูลตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วเนี่ย เราก็นำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปใส่ให้ ChatGPT ได้เลย นี่นะครับ ผมก็จะใส่ไปประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็พิมพ์คำสั่งได้เลยว่า เราต้องการให้ ChatGPT เนี่ยสร้างข้อคำถามหรือข้อสอบแบบไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะขออนุญาตเริ่มต้นจากเป็นแบบเลือกตอบก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะพิมพ์ว่า ช่วย สร้างข้อสอบ แบบเลือกตอบนะครับ ที่เป็น 1 คำตอบหรือว่า Single Choice ตรงนี้นะครับจำนวน 5 ข้อโดย ไล่ระดับ ความ ยากง่าย จริงๆ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ พร้อมกับเฉลย ในแต่ละข้อ การทำแบบนี้นะครับเป็นการป้องกันอาการหลอนของ AI หรือ AI hallucination ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราให้ ChatGPT มันเอาข้อมูลที่มันมีเนี่ยมาสร้างเลยตรงนั้นก็อาจจะมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนของข้อมูลได้ ถ้าคุณครูอยากมั่นใจ 100% นะครับคุณครูมีเอกสารอยู่แล้ว มีไฟล์อยู่แล้วก็นำข้อมูลจากตรงนั้นมาใช้ในการสร้างข้อสอบ นั่นจะเป็นสิ่งที่น่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับ อ่านพร้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วยสร้างข้อสอบแบบเลือกตอบนะครับ multiple choice 1 คำตอบที่ถูกต้อง single choice ดูงงๆนิดนึงนะครับ จำนวน 5 ข้อโดยไล่ระดับความยากง่ายพร้อมกับเฉลยในแต่ละข้อ จากข้อมูลนะครับ จากข้อมูล ที่ให้ไป ลองกด enter นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นเลยเรามาตรวจสอบก่อนนะครับว่าได้ครบ 5 ข้อไหมนะครับ โอเค ได้ครบ 5 ข้อนะครับ แล้วก็ในแต่ละข้อจะมีระดับบอกด้วยว่ายากง่ายนะครับ หรือว่าปานกลางนะ ข้อที่1นะครับระดับง่ายถามว่าปัญญาประดิษฐ์คืออะไรนะครับกอไก่เรียนรู้จากคอมพิวเตอร์ระบบควบคุมอัตโนมัตินะครับคอควายโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีฟังก์ชันการทำงานเหมือน หรือว่าคล้ายกับมนุษย์นะครับทีนี้ผมจะลอง recheck ดูนะครับ เวลาที่เรา recheck เนี่ยเราอาจจะนำ คำตอบนะครับ หรือว่าตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยไปตรวจสอบในเอกสารหรือว่าไฟล์ที่เรานำมาใส่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรานำมาวางเนี่ยมันจะไม่ตรง 100% นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถตรวจสอบได้นี่นะครับ เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีฟังก์ชันที่สามารถทำงานได้เหมือนมนุษย์นะ อ๋อโอเคนะครับ ตรงนี้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีฟังก์ชันการทำงานเหมือนกับมนุษย์นะครับ ที่มีฟังก์ชันคำเห็นไหมครับ มันอาจจะไม่ตรง 100% นะครับ ตรงนี้มันไม่มีคำว่าสามารถ แต่ว่าข้อที่ 1 ถือว่าเป็นข้อที่ใช้ได้นะครับ เพราะว่าตัวของคำถาม ตัวของตัวเลือกแล้วก็คำตอบที่ถูกต้องเนี่ยอิงจากเนื้อหาที่เราใส่เข้าไป ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ลองไปตรวจสอบข้อต่อไปสักนิดนึงนะครับ หลักการทำงานของ AI เป็นอย่างไรนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือถูกทุกข้อนะครับ กอไก่นะครับ ขอไข่ในลักษณะแบบนี้ อันนี้เราอาจจะลืมบอกไปสักนิดนึงว่าให้มี 4 ตัวเลือกนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะลองปรับนะครับ ปรับ ทุกข้อให้มี 4 ตัวเลือก พร้อมเฉลยโอเคนะครับ เป็นตัวหนาโอเคนะครับ ผมจะลองให้มันใส่เฉลย ตรงไหนเป็นเฉลยก็ให้ใส่เป็นตัวหนานะครับ B โอเคนะครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถพร้อมเข้าไปได้ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ ก็มี 4 ตัวเลือกกอไก่ขอไข่คอควายงองูนะครับ แล้วก็ข้อไหนที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ จากเดิมที่มันวงเล็บห้อยท้ายมาให้ตรงนี้ เราสั่งให้ทำเป็นตัวหนาเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นตัวหนานะ ค่อนข้างเจ๋งมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ประเภทของเทคโนโลยี AI ที่มีความสามารถในการทำงานแทนที่บางอย่างเท่านั้นนะครับ ก็คือทำงานได้เฉพาะอย่างก็คือ ANI นะครับ Artificial Narrow Intelligence หรือว่า Weak AI นั่นเองนะครับ โอเค ถือว่าเยี่ยมข้อ 3 ถูกต้องนะครับ ระดับความยากปานกลางนะครับ ความแตกต่างระหว่าง ANI กับ AGI คืออะไรนะครับ ข้อที่ถูกต้องมันบอกว่า ANI สามารถทำงานได้เฉพาะในงานที่ถูกโปรแกรมไว้เท่านั้น ส่วน AGI สามารถทำงานได้หลากหลาย และคิดวิเคราะห์ได้เหมือนกันกับมนุษย์นะครับ โอเค เยี่ยมนะครับ ใช้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อนี้ยากหน่อยนะครับ สถานะปัจจุบันของการพัฒนา AI คืออะไรนะครับ ยังไม่สามารถพัฒนา AGI หรือ ASI ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้จากข้อมูลมานะครับเขาบอกว่า AI เนี่ยจะมี 3 ยุคด้วยกันอย่างที่เราเรียนรู้กันไปแล้ว มีอะไรบ้างนะครับ มี ANI มี AGI แล้วก็ ASI นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า AI อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ แต่ว่าบางที่ก็บอกว่าอยู่ที่ AGI แต่อนาคตที่ AI นะครับ หรือว่าหน่วยงานบริษัทที่พัฒนา AI ต่างๆ เนี่ยเขาต้องการจะไปถึงตรงนั้นเลยนะครับ ก็คือ ASI Artificial Super Intelligence ซึ่งเป็น AI ที่ฉลาดกว่ามนุษย์ในทุกๆด้านนะครับ โอเค นี่ก็เป็นสิ่งที่ได้มานะครับ ทีนี้เราลองไปให้ AI เนี่ยลองสร้างข้อสอบในแบบอื่นๆบ้างจะเป็นยังไงครับ ด้วยเวลาที่เหลือน้อยนะครับ ก็ขออนุญาตเอาไว้ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราลองจะสร้างอีกสักหนึ่งรอบนะครับ แต่หลังจากนั้นถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างข้อสอบด้วย ChatGPT อีกเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันนะครับ ว่าต้องการส่วนไหนต้องการให้ Teachdent Share เนี่ยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ ในที่นี้นะครับในส่วนสุดท้ายเนี่ยผมใช้ prompt คำว่าสร้างข้อสอบจากข้อมูลที่ให้ไปนะครับ โดยให้มีรูปแบบถูกผิด true or false จำนวน 2 ข้อ แบบเติมคำ fill in the blank จำนวน 2 ข้อ และแบบตอบสั้นๆ short answer จำนวน 1 ข้อ ทุกข้อให้มีเฉลยด้วยนะครับ และทำให้ข้อสอบทั้งหมดนะครับ ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ หรือเป็นข้อสอบประเภทคิดวิเคราะห์นะครับลองดูนะครับ เราอาจจะต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ ถ้าไม่ได้เราอาจจะต้องยกไปเรียนในคลิปต่อๆไป หรืออาจจะต้องมีการแบ่งเป็นส่วนๆ เพื่อให้ AI เนี่ยมันไม่สับสนจนเกินไปนะครับลองกด enter ดูนะครับ ลองดูนะครับโอเค นี่นะครับ 2 ข้อ fill in the blank นะครับ 2 ข้อแล้วก็อันนี้นะครับ มีเฉลยตรงนี้มาให้ด้วยนะ จริงเท็จตัดสินใจนะครับ ข้อสอบทั้งหมดนี้จะช่วยส่งเสริมการคิดวิเคราะห์เนื่องจากต้องใช้ความเข้าใจในหลักการและความสัมพันธ์ของเนื้อหา เพื่อตอบคำถามได้อย่างถูกต้อง ต้องคิดและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้องในแต่ละข้อด้วยครับ มันอาจจะเป็นข้อมูลที่พิมพ์ออกมาแล้ว ถูกใจเราแต่ไม่ถูกต้องก็ได้นะครับ แต่เราจะต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนั่นคือสิ่งสำคัญนะครับ โอเคได้ครบนะครับ การเรียนรู้ learning เป็นส่วนสำคัญในการทำงานของ AI โอเคจริงนะครับ ปัญญาประดิษฐ์แบบ AGI มีความสามารถในการทำงานเทียบเท่ามนุษย์ อันนี้ Artificial General Intelligence ไม่น่าจะใช่ข้อนี้เป็นเท็จนะครับ แสดงว่า 2 ข้อนี้ใช้ได้นะครับ ถูกต้อง การที่เด็กจะตอบตรงนี้ได้นอกจากจำได้แล้วต้องเข้าใจด้วยนะครับ ว่าแต่ละแบบมีการทำงานยังไงนะ โอเค ยอดเยี่ยมนะครับ แบบเติมคำ fill in the blank หลักการทำงานของ AI มีองค์ประกอบหลักๆ คือการรับข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อให้ได้ผลตอบกลับ และการใช้เหตุผลในการ เมื่อได้ข้อมูลมาทั้งหมดก็ใช้เหตุผลในการตัดสินใจ โอเคนะครับ มีคำตอบมาให้ด้วยนะ ประเภทของ AI ที่มีความสามารถในการทำงานแทนที่บางอย่างหรือทำงานบางอย่างนะครับ เฉพาะอย่างเฉพาะด้าน เฉพาะเรื่องที่ถูกโปรแกรมเอาไว้ นั่นก็คือ artificial narrow intelligence โอเค เยี่ยมนะครับ ถูกต้อง แบบสุดท้ายนะครับ AI ทำงานโดยกระบวนการใดเพื่อสร้างกฎ สำหรับการเปลี่ยนเป็นข้อมูลที่นำไปใช้นะครับ ก็คือการเรียนรู้แล้วก็ใช้เหตุผลตรงนี้เป็นแนวคำตอบด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เฉลยออกมาแยกให้ด้วย ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆนะครับ โดยส่วนตัวแล้ว ถ้าเกิดเต็ม 10 คะแนนเนี่ยผมให้สัก ประมาณ 8 คะแนนก็แล้วกันนะครับ ส่วนอีก 2 ข้อเราก็อาจจำเป็นจะต้องไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม เหนือสิ่งอื่นใดก็ตามครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าข้อสอบที่สร้างออกมานั้นจะมีความถูกต้อง มีความแม่นยำมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ Input หรือข้อมูลนำเข้าของเรานั่นเองครับว่าถ้าเกิดเรานำเข้าข้อมูลที่ถูกต้อง ข้อมูลที่เป็นจริง ข้อมูลที่อัปเดตเนี่ย AI มันก็จะสร้างตามนั้นแหละครับ มันจะเรียนรู้จากข้อมูลของเรา แล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องออกมาประหนึ่งเป็นเหมือนกับว่าที่เราเคยยกตัวอย่างไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรานำเข้าข้อมูลที่เป็นขยะ process เป็นขยะ output มันจะเป็นขยะ แต่ถ้าเกิดเรานำเข้าข้อมูลที่ดี process ดีๆนะครับ ผลลัพธ์มันก็จะออกมาเป็นแบบดีๆ แล้วเป็นประโยชน์แล้วก็ถูกต้องนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์ครับ และท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ทุกๆการติดตามเท่ากับ 1กำลังใจ และทุกๆกำลังใจนั้นสำคัญกับ Teachdent Share เสมอ พบกันคลิปหน้าครับ